สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูหุ้นหน่อยนะ หุ้น EA นะ เป็นหุ้น EA นี่แหละ ที่วันนี้มาดูไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าแอดมินอ่ะ ก็คือเฝ้าติดตามหุ้นตัวนี้มาอยู่นะ เป็นหุ้นเกี่ยวกับโรงไฟฟ้านะ เกี่ยวกับแบตเตอรี่ไฟฟ้าแล้วก็ทำเป็นโรงไฟฟ้าอะไรเงี้ย แล้วเป็นตัวที่แบบ เป็นตัวดีอ่ะ เป็นหุ้นดีอ่ะ แต่ที่ผ่านมามันมีปัญหา เจ้าของโกงอ่ะ โกงเงินไป 3,000 กว่าล้านมั้ง เหตุการณ์นั้นอ่ะทำให้หุ้นลงจาก100 บาทอ่ะ ลงมาเหลือ44 บาทเอง <laughs> น้อยไหม จาก100เหลือ4อ่ะ แล้วไม่รู้ว่าจะไปสุดที่ตรงไหนด้วยนะ บอกเลย ยังไม่รู้เลย มันจะขึ้นหรือมันจะลงยังไง แต่ว่าแอดมินเฝ้าติดตามอยู่นะ เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะเราไม่ได้สนใจ เพราะว่าตัวเนี้ยมันราคา100 บาทมันแพงไปไง ถ้าเทียบกับกำไรที่มันทำได้อ่ะราคา100 บาทแพงไป ต่อให้ราคาประมาณ30 บาทก็ยังไม่ได้ว่าถูกเลยนะ ตัวเนี้ย ประมาณ10 กว่าบาทอ่ะเริ่มถูกแล้ว เริ่มถูกแล้ว แต่เพิ่มมันมีปัญหาไง แล้วก็มีปัญหาเรื่องว่ามันไม่ยอมจ่ายหนี้ หุ้นกู้อ่ะ มันก็เลยลงมา เนี่ย แล้วก็อยู่ตรงนี้ไม่รู้จะแก้ปัญหาได้ยังไง ตรงเนี้ยถ้าเทียบกับอัตรากำไรอ่ะ มันก็น่าสนใจอยู่นะ เพราะว่ามันมีค่า PE อยู่ที่ประมาณ 3-4 เท่าเองอ่ะ ถือว่าน้อยนะ แอดมินเล็งไว้อยู่ แต่เราไม่รู้ไงว่า มันเป็นช่วงขาลงไงเราไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดมันไปอยู่ตรงไหน มันอาจจะลงมาถึง1 บาทก็ได้ อันเนี้ยคือเราต้องเฝ้าระวัง ก็คือเล็งไว้ว่าจะซื้อเพราะว่าราคามันถูก เพราะว่าในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆอ่ะ มันไม่เหมือนหุ้นตัวก่อนหน้านี้นะ ที่เป็นหุ้นของสตาร์กอ่ะ สตาร์กนั่นก็คือเป็นหุ้นเน่าเลยอ่ะ หุ้นหลอกอ่ะ แต่ EA เนี่ยเป็นหุ้นที่มีโครงการจริงๆนะ โครงการจริงๆมันก็น่าสนใจอยู่ตรงนี้ไง แล้วก็ โครงการนั้นมันก็ทำกระแสเงินสดให้เขาจริงๆนะ มันต่างกับหุ้นที่ตัวอื่นไง หุ้นที่มันแบบ หุ้นที่ทุจริตตัวอื่นไง อันนั้นคือไม่มีอะไรเลยกวง แต่อันนี้มีของอะไรเงี้ย แต่ทีนี้พอมัน ไม่จ่ายหนี้อ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าธนาคารอ่ะ เจ้าหนี้เขาจะเอายังไง จะแปลงหนี้เป็นทุนไหมอะไรเงี้ย ถ้าแปลงหนี้เป็นทุน แปลงไปเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ย แปลงไปเยอะๆก็อาจจะไม่ดีนะ เพราะว่า โอกาสที่จะขึ้นกลับไป100 บาทไม่มีแล้ว อาจจะลงอาจจะขึ้นได้แค่ไม่กี่บาทอะ10 บาท20 บาท ก็คือภาวนาอย่าให้มันเพิ่มทุน <laughs> ถ้าเจ้าหนี้เพิ่มทุนเนี่ยเหนื่อย หรือเจ้าหนี้จะฟ้องล้มละลาย อันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกัน อันนี้หุ้นอาจจะเป็นศูนย์เลย ก็ต้องติดตามดูนะ แต่แอดมินเล็งไว้อยู่ เดี๋ยวรอเรื่องมันซาซาอาจจะรอมันวกกลับขึ้นมาบ้างอะอะไรเงี้ย ค่อยซื้อนะ เห็นป่ะ อันนี้เป็นกราฟรายเดือนนะ รายมันนะ เห็นไหม เนี่ยมันขึ้นมาทำเป็น100 บาทนานอยู่ประมาณเป็นปีนะเนี่ย แล้วก็ทิ้งลงมาทีเดียวเลยเนี่ย แล้วก็เหมือนกับแท่งแดงยังไม่สุดด้วยเห็นไหม ทำแท่งแดงแล้วแบบเหมือนจะลงได้ต่ออีกอะ4 บาทบางทีอะ แอดมินกลัวว่าจะซื้อแพงไปไง <laughs> 4 บาทยังคิดว่าเดี๋ยวมันอาจจะลงไปมากกว่านี้ลงไปเหลือบาทนึงเงี้ยแล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ต้องดูสถานการณ์อะดูเฝ้าไว้ก่อนแล้วกัน แต่ก็คงไม่ได้ว่าจะเอาเงินใหม่มาซื้อหรอกก็คงจะขายหุ้นตัวอื่นที่มีอยู่อะมาซื้อ มาเก็บขายหุ้นที่เราติดที่เรามีอยู่เนี่ยแหละมาซื้อ EA เนี่ยเราไม่ใช้เงินใหม่หรอก เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเงิน <laughs> มีถึงมีก็ไม่ซื้อหุ้นไทยอ่ะเพราะว่ามัน เพราะหุ้นต่างประเทศมันดีกว่าไง โอเคตัดคลิปก่อนพอแล้ว